เหี้ย
นี่ไหมกับซันนี่นะแม่น่าจะเป็นง่อยเลย
ตัวนี้กูจะเรียกเรียกร่าง
เลนกลางคืออะไร เลนกลางคือโอเลน่าใช่ปะ
กูจะเรียกร่างทรงร่างหัวคมๆลงมา
ไอ้จ๊อบกูจะแก๊งมึงตอนเวลสองนะ
เอ้ย
เอาจริงเหรอวะโดส
เอาจริง
นะ
ไอ้
โอ้โห เดินหลบสวย
บางทีอ่ะ
อ้าว โอเคหนึ่งหนึ่งแฟต กูต้องกลับบ้านละเจอกันเพื่อนโชคดี ไอ้จ๊อบกูกำลังไปนะ
แล้วคือแบบเขาก็จะจดให้มึง มึงต้องเริ่มก่อนเว้ย
จ๊อบ โอ้โหสวยเป็นไง
อ้า
เฮ้ยกูอยากกูอยากได้อ่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ใจเย็นโดส
ๆเอออย่าหาใดนะ อย่าหาใดนะ
เลือดเลือดเลือดมันน้อยเลือดมันน้อย
โอเคเสียงฮิว มาเลนล่างกูต้องมีของตอบแทนกลับตลอดเลยวะดีจัง
ของติดไม้ติดมือ
จ๊อบโอ้โหยังไม่ได้ว่ะ ฟังเออ
แผ่นเร็ว
เออเมื่อกี้มันไม่มีมุม
อุ้ยไม่โดน
พายุไปไหนวะน่ะอ้าวทิปไม่โดน
โดส โดสไอ้โดสไอ้โดส
ตายอยู่ดี
<laughs> จ๊อบ ลองดูไหม
สั่นเลย
จริงๆแล้วเซราฟิมก็ตัว แบบ
ไม่โดน
เรา
ฟิลฟิลแบบ
เราคือเมฆ
โดส
เออมันฟิลไปอยู่แล้วอะเซราฟิม
สวย
ถ้าเราเป็นเฮนแมนเนี่ยจะออกโลก
อืมไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบ เฮ้ยเอาว่ะแก้งานว่ะ
โดนอีกเหรอเมื่อกี้
น็อตกูกำลังไปมึง
เชื่อคือเต็มเต็มเลยเจมไม่ใช่ว่าโดนหรือเปล่าแต่คือเต็มเต็ม
คือเดแมหายไปอีกอะ ชาโคอยู่ไหนไม่รู้
ถ้ามัน
มันต้องมีสักเวลาหนึ่งที่มันมาตีลิฟต์แน่เลย แต่กูไม่รู้ว่าเวลาไหนตอนนี้ แล้วว่าสวัสดิ์คอนตอนนี้ว่า
อาเจม
จ๊อบระวังทีนแมนและทีนแมนหาย บอกไม่ทันขอโทษจ๊อบ
สวย
เฮียโทษโทษอุ้ยซอนแต่เมื่อกี้ไม่มากูก็ตายมีชะโฮอีก นี่ไง
ตัวจริงเหรอ
อืมตัวจริง
เรื่องปิ้งย่าง
ตัวจริงอร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง
ขายของนะ
ไปที่แน่ๆไปเดินเลนอื่นไปที่แน่แม่ลงไปกลาง
ชาโคหายไปแล้วกลางก็หายเหมือนกัน
อยากเด็กเออจริงนะ ฉันนี่มึงต้องโดนกูสักหน่อยแหละ มา
เออเป็นอามูมูวิ่งใส่ชาโก้ตัวปลอมรถ
มึงว่า มึงว่าสิ่งที่กูกำลังทำอยู่มันเหี้ยไหม
ตัวจริงว่ะ
เหี้ย
แต่จ๊อบไม่ไม่เรียกเลย
กูแบบมาไม่ได้ทันอยู่แล้วโทษ กูโดนสโลว์อ่ะอันติแล้ว
โดนคนเดียวโดน
รถตายแล้วนะระวังนะ
อันอันติแล้วแฟดไหมโดสอันติแล้วแฟดข้าม
สี่ตัวโอ้ my god
อันติไอ้โดสมีอันติวะมีใช้ได้ใช้นะโดส
เขายังนอนตีอยู่นะฮะ
ใช้เลยใช้เลย
เรียบร้อยไม่ได้ใช้
สัส
จริงมันนันเตีย เกี่ยวกับไฟหน้านี่หว่าผมว่า
ไอ้กูดันป้อมให้ทีนาแมก็ได้จะได้เอาเปิดป้อม
มันมาเอามังกร
เพจจะหมดยังวะ
ปล่อยไปเลยมังกรเนี่ยตัวกูมันตีมังกรไม่ได้อยู่แล้ว แล้วจับเดี๋ยวไปยำมันแต่กูอยู่บ่อนะ
แต่ได้แหละแต่ว่าแบบ
เอ้าต้องฟรีนะเนี่ย
เอ้า
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องถึงกูแล้วมั้งเนี่ย แล้วกูกำลังไป
มันมันไม่มี damage ด้วยจ้ะทีนาแมตอนเนี้ยแต่อย่าไปบวกกับมันตอนมันมีสี่ดิ
ไอ้โดสไปไหนอะ ไอ้ แล้วมึงแล้วมึงเดินไปไหนอะ
มึงให้กูทำอะไรอะจ๊อบ
ตันก็ได้
กูดึงไม่โดนที่กูไปนู่น
ร้องอย่าโทษ
ไม่
น่ะกูดึงไม่โดนไปจ๊อบไปจ๊อบอยู่กลางจ๊อบอยู่กลาง
ไอ้เหี้ย คือมึงให้มันมึงให้มันได้เดินก็ได้กูสงสาร
สวยครับ
ไม่ได้เอาชัวร์
แต่ดีแล้วไอ้
เอาชัวร์เอาชัวร์ไม่ได้
มึงส่ง บอก
กูก็จะออกเอาเบรกเกอร์นะเพื่อน กูจะดันเลนให้ทีนาแมมันร้องไห้
เอาเลยเต็มที่
เจอทีละแมที่แบบ
โอ้กูเราต้องถอยละ
เคยเคยเคยแบบเคยเจอทีละแมที่ทำไม่ได้กระดันป้อมไว้ก็เลย
จ๊อบจ๊อบขอให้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 นี่มันชน
อ๋อ
ขับแค้นใจ
เออก็เลยขับแค้นใจเอ้ยเอ้ยดีจะได้เยอะจริง
ถอยมาเลยถอยมาถอยมา
เพราะเนี่ยไม่เอ้ยเลนกลางระวังทีนาแมลงไปแล้ว
มันอยากลากกูไปลงนรกด้วย
ตีไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ นี่อ่ะโดด
เอาเลยจ๊อบ
มันอยู่นะ
สวัสดีการ
มันจะไม่อยู่นะ
ถ้าเจอมีขาเคสก็สู้ไม่ได้เหรอวะ
มันรีบแฟดไปหน่อย
เราทำไม
แต่รอบนี้มันก็เจ็บอยู่เนี่ย
เจ็บเจ็บ
กูมีเซราฟีน
โอ
ทีนาแมหา
เฮ้ย
้นี่ไงเฮียเจมไม่ได้เล่นอีกแล้วตอนนี้
ย เออ
โอ้โหมันอะไรนักหนาวะฮะ
ไม่เล่น
อ้าวไม่ถึง
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เอ้ยมันสุดขอบอะ
แป๊บนึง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 กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ย
ทีนาแมลงไปแล้วนะระวังนะ
โอเคถอย
กล่องเยอะโอ้ตรงนั้นน่ะ
มากูถอยเลย
กล่องเยอะมาก
ถ้าโดนนะถ้าโดนนี่กูเข้าอ่ะ
ไม่เยอะ
ถอยก่อนถอยก่อน
กูพยายามดันเรียกให้มันมาหาทางกูอยู่
สวยละโดส
ตีวินวอลกูอยู่
เฮ้ยวินวอลโคตรสวยแต่จะน่าตี
สวย
ได้
ไอ้
เรียกได้ว่ากาแฟเกรดพรีเมียม
มึงคืออื้อหือกูโดนตันตอนอันตีเมื่อกี้นะอันตีสามตัวน่าจะรวดเลย
ทำไมเรากลับมาเล่นกาแฟแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิ
เกียคาแฟนพรีเมียมและเครื่องชงอะพังไง
โอ้โห
กูบอกเลยเมื่อกี้เครื่องชงพัง
บอกเลยว่า แต่อันเนี้ยมันมีเครื่องชงที่ไหนวะ
ไปถอยเลยเจ๊
อุ้ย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 
เครื่องชงมีแค่ซันคนเดียวไม่ใช่หรอ
เครื่องชงพังเออไม่ใช่สิ
ชิบหาย สวยเจมส์
ดูเลือดมันดี
ตันเป๊ะ
ไม่เอาหรอกไปก็เสียเวลาเราก็ดันป้อมไปเรื่อยๆเราจะไปสนกัน
เนี่ยพอกูจะได้อันตีอ่ะเสือกโดนตันอีกแหละ
ที่แม่ลงมา
ยางชาโคยังไม่กลับอีก
เฮ้ย
อยากได้บู
ลูกผู้ชายทัน
ขอร้องขอร้อง
หรือมึงได้
โอ้ไอเลือดยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย
อันนี้ตัวปลอมไปเนี่ย
เกือบตายเนี่ย
จอกูมีทิ้งสำรองให้มึงมี
อื
ทันอย่าเพิ่งเดินมาหากู
ม
โอ้โหยังไม่ได้วะ
ทำไมโดนอ๋อขอโทษ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ชาโคตัวจริงชาโคตัวจริง
อ้าว
ชาโคนิดเดียวอ่ะมึงดูดิ
ลืมดูลืมดูดูตรงกลาง
ชา
ไอ้เหี้ย
ลืม
โคเลือดเหลือยี่สิบชาโคเลือดเหลือ
มันไม่มีมินเนี่ยนหรอเมื่อกี้
ผมไม่สามารถแบบกูวิ่งหนีดีกว่า
ยี่สิบ
ปล่อยมันไปเถอะนะ
ชาโคเลือดเหลือยี่สิบ
ไม่เอา
ไม่กูบอกว่าต้นเกมมันโดน
เออจะบวกกันอีกแล้วเหรอ
ยับเมียเตียบยับ
มีมีอุ้ยเนี่ยตลอดเลย
ยังได้ยังได้ยังได้
ตัวนี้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 
ยังมีลมหายใจ
มันมันตีช้ามันตีช้าจับอย่าไปทางนั้นจับ
เออ มันไม่ได้
โนมานาด้วย
ผม
อืม
เพื่อนผมมีฮิว
เฮ้ยเอาเลยนะเอาเลยนะ
โอ้
ทีนแมนไม่มีอันติ
จ้าเอ๋ตัวเอง จ้าเอ๋
โดน
โน้ต โน้ต
ช่วยด้วย
เฮ้ย
มาโน้ตสวนสวน
เลือดเหลือแค่นะ
อยู่กับกูข้างหลังสองตัวเพื่อนอยู่กับกูข้างหลังสองตัว
ไอ้ยังไม่ถึง
ไอ้น้อง
อย่าบอกนะ กูไปดีกว่า
ทำไมโดนไม่ตายแต่เราตายวะเนี่ย
สอรี่นะ
คือ แค่ชาโก้มันเล่นปุ๊บอะใช่ไหมมันอยากกวนตีนคนอื่นแต่คนอื่นไม่สนใจมันอะมันก็เหมือนทีนาแมร์อยู่แต่มันไม่
มันก็เหงาอ่ะ
มันมันก็เจ็บปวดแล้วอ่ะ
มันก็เหมือน อันนั้นตัวปลอมตัว
ตัวจริง
ตัวจริงอยู่นู้น เออให้ให้ให้บาลอน knock up มัน
มันโดนไม่ได้แอซิด
หลัง
ที่
อ้าวอ้าว
เฮ้ย อาหาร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 
อ้าว เดินเดินกันเดินกันไม่รู้เรื่อง
ถึงแม้
เอ้าจ๊อบจ๊อบจ๊อบระวังระวัง
จะลัดมือ
สวยครับ
ฉัน
เหี้ย
แม่อยู่ข้างหลังที่แม่อยู่ข้างหลัง
ก็คงต้องโดนเข้าใจ
กูกูคุมให้เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
เฮ้ย
ไม่ไหวแค่ไหนก็คงต้องรวบรวม
เกือบแล้วเมื่อกี้นะเกือบลบปาก
แต่รวบรวมนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้กูนึกว่าไอ้ตันตามมันไปนะ
รวบรวมแบบไม่มีใครต้องแฟดอ่ะ
ก็ใช่แหละ ก็รู้ไงเดินมาดุมๆอย่างนั้นนี่ก็
กูแทงป้อมให้มินเนี่ยนให้
มือแรกอ่ะ แต่ว่ามันตีมินเนี่ยนนะ
นี่มันตีกูอยู่นะ ดูเลยกูดิ
ว้าวป้อมตีแรงจังคิดถึงป้อมเลเซอร์เลย
ตามเจิมหน่อย
<laughs> เราแม่งชนะอยู่แล้วว่ะเพื่อน
เอาแล้วไง เอาแล้วไง
ทำไมวะ
<laughs>
ไอ้ เป็นมะเร็งที่ไม่สบายเลยตอนนี้ไอ้
ไม่สบายเลยจับกูเสิร์ฟมันตั้งเยอะนะเว้ย